สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card ฉบับสั้นนะคะ โดยที่หัวข้อคำถามของเราก็คือในอีกประมาณ 8 วันข้างหน้านะคะ Energy ของคุณนะคะจะ shift ไปในทางไหนหรือว่าจะมีเรื่องใดที่มันเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดนะคะ ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ คือกองที่ 1 จะเป็นใบนี้นะคะ 2 3 4 5 นะคะ เริ่มที่ใบที่ 1 นะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้ <coughs> ในอีก 8 วันข้างหน้านะคะ อะไรที่คุณเคยทำไว้นะคะ จะเกิดขึ้นหรือว่าจะกลับมาตอบแทนหรือว่าตอบสนองคุณนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีนะคะ เคยทำอะไรไว้ จะได้รับผลของสิ่งที่ทำไว้นะคะ ในอีก 8 วันข้างหน้า คนเลือกการ์ดใบที่ 2อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของ friendship หรือว่าในเรื่องของเพื่อน แล้วก็คนรอบตัวหรือว่าสังคมที่เราอยู่นั่นเองนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอีก 8 วันข้างหน้านะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้ เดี๋ยวในอีก 8 วันข้างหน้านะคะ คุณอาจจะต้องมีวินัยมากขึ้นในเรื่องของอะไรบางอย่าง เช่น เรื่องของการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพตัวเองไม่ให้ป่วย หรือว่าการกินอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะทำให้สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเหมือนกับมีวินัยมากขึ้นหน่อยเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการมานะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้ ในอีก 8 วันข้างหน้านะคะ จะมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์หรือว่าทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนั่นเองนะคะ ปัญหาที่เคยมีมาตลอดหลายๆวันเนี่ยก็จะหายไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะ happy happy นั่นเองนะคะ ในอีก 8 วันข้างหน้าเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ relationship หรือว่าความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ในอีก 8 วันข้างหน้าก็ลองลุ้นดูว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยนยังไง แฟนจะขอแต่งงานหรือเปล่า แฟนจะซื้อของมาให้หรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้ หรือคนคุยก็พัฒนาไปเป็นแฟนกันก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน happy happy แล้วก็โชคดีนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ